ไปที่รัชมี ทีมไทยก็รับในแดนครับหมงย้อนกลับมาคาลิดทำชิ่ง คาลิดถึงเส้นหลังแล้วหักกลับไปลูกนี้โอ้โหแปะโล่งๆเลยครับ ซาอุดีอาระเบียขึ้นนำแล้วครับจากการยิงของมาเจตครับหมายเลข9
มาเจก็เป็นสำรองเปลี่ยนลงมาใหม่นะครับ โอ้โหลูกนี้ คือปล่อยให้หลุดกระชากถึงเส้นหลังมาได้อย่างที่บอกว่า ซาอุนี่เขาก็ไม่ได้เล่นบอลโด่งอะไรนะครับก็เล่นบอลแบบภาคพื้นจะว่าไปนี่เล่นเหมือนฟุตบอลเลยนี่ลากถึงเส้นหลังตบกลับมาตบกลับมายังตบเรียดอีกนะครับ นี่ครับโอ้โหนาทีสไลด์ไปไม่ถึงบอลเปิดมานี่แหมทั้งสุริยาทั้ง โยชิดะเข้าไม่โดนบอลทั้งนั้นเลยนะครับทั้งสองคนอีก ก็เรียกว่าแหมลูกนี้คาลิดนั้นหลบได้ถึง3แล้วนี่ครับโอ้โห
เหลืออีก1นาที20 วินาทีในพีเรียดแรกนะครับ ยิงสวนลูกนี้เรียบร้อยนะครับนาทีจีปนครับโอ้โห จังหวะที่โดนบุกอยู่ครับตีเสมอกับทีมไทยครับและเป็นประตูที่3ของเจ้าตัวด้วยในทัวร์นาเมนต์นี้
โอ้ต้องบอกว่าเป็น ความชาญฉลาดและมันสมองกันยอดเยี่ยมและความเก๋านะครับเอา3อันนี้มัดรวมกันมาที่นาทีจีปนนะครับแม่ สุดยอดจริงๆครับนี่ลูกนี้ผู้รักษาประตูยิงครับดีดเปรี้ยงเดียวตรงกรอบผู้รักษาประตูนี่โอ้โหเจ็บปวดหัวใจเลยนะครับทางอารัสมีของซาอุดิอาระเบีย นี่ครับแม่กะไปยิงเล่นทางจะส่งให้ เจอนาทียิงสวนกลับมา
สุริยาลองยิงไกลลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห2-1ครับยิงอีกแล้วครับ
ซ้อมท่ามาอีกแล้วครับโอ้โหก่อนนี้มีท่าเต้นจุกกลูวันนี้ท่านั่งสมาธิครับ เพราะว่าทีมไทยนี่จะมีก่อนนอนมีต้องนั่งสมาธิสวดมนต์ก่อนนะครับก่อนเวลา เรียกว่าซ้อมเสร็จก่อนเข้านอนนะมีท่านั่งสมาธิด้วยโอ้มาอีกแล้วครับประตูที่2ในรายการนี้ของสุริยาบริเดชนะครับ โอ้โหก็ ทำให้ไทยครับขึ้นนำ2-1แล้วนะครับ ยิง2นัดติดต่อกันเลยครับนี่เล่นงานฮัสซันนี่ยิง โอ้โหมือ2ของ ทางซาอุครับ แม่อุตส่าห์เปลี่ยนลงมา
วาลิสครับ มาเจต ดิดกลับมา วาลิสมองด้านในกระดกลูกนี้มงตั้งได้แล้วมงอีกทีหนึ่งแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับตีเสมอเป็น2-2ครับ โอ้ทีมไทยลูกนี้ประกบพลาดนะครับมาเจตครับตีเสมอกับซาอุดิอาระเบีย
แม่ตรงนี้จะว่าไปก็เหมือนจังหวะสุริยาก็ไปอ่านเกม พลาดไปหน่อยครับเพราะว่าคิดว่าเขาจะมงทำประตูครับออกไป จะตัด แต่ว่าเขามงต่ำแล้วก็มงเสยข้ามหัวของสุริยาบริเดชเข้าไปครับเนี่ยพยายามจะวิ่งออกมาตัดแล้วก็ปรากฏว่าเขาถึงบอลก่อนครับก็มงตั้งเร็วนะครับเสยกลับหลังไป ก็โดนซาอุตีเสมอแล้ว 2-2 ครับมา นี่ครับเป็นคู่ขี้สูสีบอล
ไปแล้ว โอ้ไปไกลๆก่อนครับ
นี่ครับแหมทีมไทยอาจจะต้องแก้เรื่อง บังบอลให้ผู้รักษาประตูแล้วนี้ล้มฟาวอยู่แต่ว่าซาอุเล่น ยังไงครับเป็นประตูไหมแม่นี่ครับไทยเสียสมาธินะครับ คือเขาก็ไม่เกี่ยวหรอกครับใครเจ็บใครฟาวลูกออกเขาเล่นต่อเลยนะครับ โอ้ลูกนี้เสียท่าเลยครับ คือล้มไปแล้วนี่ครับมันก็ต้องเล่นครับถ้าผู้ตัดสินไม่หยุดเกม แล้วก็ว่าเกมขับเคี่ยวแบบนี้นี่ไม่ โอ้ คงก็ไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วครับห้ามพลาดครับ เนี่ยพยายามไปโบยผู้ตัดสินก็คือมันไม่ใช่ อยู่มันไม่ได้อยู่ในกฎกติกานะครับเป็นเรื่องของสปิริตแล้วนี่ใครเดินควักใบแดงมาแต่ไกลเลย แต่สกอร์เนี่ยก็เป็นซาอุขึ้นนำแล้วนะครับ 3-2
แล้วนะครับ
ก็ต้องรวบรวมสมาธิให้ดีนะครับก็เวลายังพอมีแล้วลูกนี้ผ่านเองอ้าวได้ครับแม่นี่จะโทษใครก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าของเราเข้าบอลแบบแฟร์ๆครับพอจิ้มไปพลาดเองครับฮัสซัน
เอ้า โอ้
จิ้มเข้าไป
ต้องชมครับ ต้องชมรัฐพงษ์นาดีเลยครับเขาจ้องอยู่แล้วนะครับจังหวะที่ ซาอุดิอาระเบียผู้เล่นคืนหลังนะครับพอจับบอลห่างตัวนี่เรียบร้อยครับโดนชกเลย
ก็ดำได้ดำไปครับใจ
ครับ
โอ้เจอณัฐพงษ์บ้างครับนี่มาคืนหลังซีซัวจิ้มนี่ โอ้ สุดยอดเลยครับณัฐพงษ์นาดีแหมแก้คืนมาได้ลูกนี้นี่ไปเขี่ยเล่นกันเองแล้วก็พลาดเองครับ สุดเลยครับ อะไรแบบนี้ครับ
ช่วงเวลาบีบหัวใจของไทยอีกแล้วครับต้องภาวนาว่าอย่าเสียลูกนี้ครับ โอ้โหถอยไกลเลยครับ อันฮามามี่ครับ
ลูกนี้ฝากฝีฝากไข่ สุริยาบริเดชคนเดียวเลยครับหรือว่า ให้ยิงเบิร์ดไปก็
สุริยานี่ขอเสียงเชียร์จากแฟนๆครับไปช่วยกดดันหน่อย อันฮามามี่ครับโอ้โหถอยไกลเลยวิ่งมาซัดลูกนี้โอ้โห ไม่เหลือครับซาอุดิอาระเบียนำอีกครั้งเป็น4-3
นี่ครับแหมมันไปเสียฟาวล์ระยะมันตรงกลางสนามเลยนะครับ โอ้ก็ต้องไปประท้วงโวยกันเพราะว่ามันระยะอย่างเงี้ยมันยิงไม่ยากเท่าไหร่ครับฟุตบอลชายหาด อย่าซัดให้เหินเท่านั้นเอง แซงอีกครั้งหนึ่งครับซาอุดิอาระเบียเป็น4-3นะว่าฟรีคิก เอาฮามานี่นะครับ ก็พยายามจะเดินออกมาบีบมุมแล้วนะครับสุริยาบริเดช เขากดได้เรียดดีครับลูกนี้แรงด้วยเรียดด้วย โอ้โหเนี่ยมันเหมือนจุดโทษเลย
ครับ